ต้องยอมไม่ได้นะครับ
ยอมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฉันคนที่จังหวัดอุบลอย่าไปเสียให้เขมรยอมไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
ครับ ครับแหมนี่ใจใจถึงจริงๆครับต้องขอบคุณถึงแม้อายุจะเจ็ดสิบแล้วแต่ใจยังสู้หัวใจยังเด็ก
ครับ ครับ อ่าเจ็ดสิบเฉพาะอายุ
ถึงแม้ว่าร่างกาย
ต่อสู้ทุก
เท่านั้น
เฉพาะอายุ
วันเลยค่ะ
ครับ
ครับไปไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
ไปค่ะ
ครับไปด้วยกันครับครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับ
วันนี้ก็โทรเข้ามา
ขอบพระคุณที่กรุณาโทรมานะครับ
ครับประมาณแปดสายกับ
ครับ
แปดท่านที่ให้ความคิดความเห็น
ครับ
แล้วก็มีหลายท่านที่วันนี้ก็ส่งรายชื่อร่วมกันคัดค้านอำนาจศาลโลก
ครับ
บางท่านส่งเงินบริจาคเข้ามาช่วยเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวแล้วก็อยากจะให้มีการเคลื่อนไหวภายในเดือนนี้
ครับ ครับ
ท่านดูว่าการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนจะรวมตัวกันภายในเดือนนี้เป็นไปได้ไหมครับ
ผมว่าขณะนี้รวมตัวกันแล้วนะครับเพราะว่า ดูจากดวงดาว
ครับ
เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนนี้มาแล้ว
ครับมีนาคม
แล้วก็จะไปได้มุม ตอนเดือนพฤษภา
ครับ
มิถุนาเป่าแกรนอนนะ
เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นการรวมตัวของประชาชนก็อยู่ในฤกษ์งามยามดี
ได้เริ่มขึ้นแล้ว ใช่ครับเริ่มขึ้นแล้วครับ
และเชื่อว่าถ้าพี่น้องประชาชนออกมาได้เหมือนกับการเลือกตั้งผู้ว่า
ครับ
คุณงามความดีก็จะเกิดขึ้นกับบ้านกับเมือง
ใช่ครับล้านคนออกมาถนน
ครับ
มันอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ครับ ต้องขอบคุณท่านนายพลมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกท่านที่แสดงความคิดความเห็น และท่านที่อาจจะต่อโทรศัพท์เข้ามาไม่ได้ และทุกข้อความที่แสดงความเห็นเข้าสู่รายการนะครับกำลังของทุกท่านครับใช่ครับ
แถมอีกหน่อยแถมอีกหน่อย ที่ต่อโทรศัพท์มาไม่ได้
ครับ
วันเสาร์
ครับ
บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงโทรเข้ามาคุยกับผมเลยในเวลาก็คุยโทรมาแล้วมา บอกเบอร์ไว้
ครับ
ผมโทรกลับทุกเบอร์
ครับ
โทรกลับยันกระทั่งทุ่มหนึ่งโทรคุยกันให้มันสนุกสนานไปเลย
ครับ
แล้วก็ เล่าเพลงให้ท่านฟัง
ครับ
ว่าเพลงเป็นยังไงยุคไหนเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ก็ ให้ท่าน
บ่ายโมงเวลา
บ่ายถึงสามโมงบ่ายโมงถึงถึงบ่ายสาม
บ่ายโมงถึงถึงสามบ่ายสามโมงครับ
ครับครับแล้วก็วันอาทิตย์ก็มีรายการกับคุณหมอชัดดนัย
ครับ
เรื่องสุขภาพท่านต้องเสริมสร้างสุขภาพไว้ให้มันแข็งแรงจะได้ไปสู้กับเขา
ครับ ครับ
ครับ
ต้องเป็นอารมณ์ที่สุนทรี
ใช่ครับ
และทำหน้าที่บ้านเมืองได้อย่างเต็มที่
ใช่ครับ
วันเสาร์บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง
ครับร่วมฟังเพลงกัน
พบกับ ครับพบกับรายการ
ครับ ดนตรีสีรุ้ง
กับท่านนายพลคนกล้านะครับครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
ใช่ครับครับ
พบกับรายการนี้กับความคิดเห็นนี้ได้ใหม่ทุกทุกวันพฤหัสนะครับ แล้วก็ฟังความเห็นท่านนายพลได้ในวันอาทิตย์ แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา และอย่าลืมวันเสาร์นะครับ บ่ายโมงถึง สามโมงเย็นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ